นิยายเรื่องสามชาติสามภพป่าท้อสิบหลี่ กล่าวถึงหญิงสาวนางหนึ่งชื่อว่าซู่ซู่ นางเป็นมนุษย์ที่มีสามีเป็นถึงพระนัดดาของเทียนจินแห่งสวรรค์ เขาพานางที่กำลังตั้งครรภ์ขึ้นมาอยู่บนสวรรค์ตามพระประสงค์ของเทียนจิน เพื่อให้คลอดบุตรที่มีเชื้อสายเซียนบนสวรรค์ แต่เมื่อมาถึงสวรรค์แล้ว เยี่ยหัวสามีของนางก็ไม่ค่อยใส่ใจต่อนางเหมือนเมื่ออยู่บนโลกมนุษย์ บนสวรรค์มีเทพธิดาคนหนึ่งชื่อว่าซู่จิน เคยเป็นพี่เลี้ยงของเยี่ยหัว แต่ตอนนี้เป็นนางสนมของเทียนจิน ซู่จินหลงรักเยี่ยหัวมาตลอด นางจึงเกลียดซู่ซู่ยิ่งนัก นางพาซู่ซู่มาที่แท่นประหารเซียนและบอกว่าหากซู่ซู่อยากกลับไปในโลกมนุษย์ก็สามารถกระโดดลงไปที่แท่นประหารเซียนก็จะกลับบ้านได้ แต่พอพูดเสร็จซู่จิงก็กระโดดลงไปแทน ประมาณว่าถูกซู่ซู่ผลักลงไป ซู่จิงก็ได้รับบาดเจ็บที่ดวงตา เยี่ยหัวฉุดซู่จิงกลับขึ้นมาแล้วอุ้มนางออกจากแท่นประหารเซียน พร้อมกับบอกซู่ซู่ว่า เขาจะเอาดวงตาของซู่ซู่ไปใส่ให้ซู่จิน ซึ่งไม่ว่าซู่ซู่จะร่ำร้องว่านางไม่ได้เป็นคนผลัก เขาก็ยังยืนยันจะเอาในตาของนางไปให้ซู่จิน ตอนนี้นางไม่มีในตาแล้ว นางสูญเสียดวงตา สูญเสียความสัมพันธ์กับเยี่ยหัว นางจบสิ้นกับเขาแล้ว เมื่อนางคลอดลูกออกมา ก็ตั้งชื่อว่าอาหลี นางก็ไม่สนใจลูก นางเพียงแต่คลำทางไปที่แท่นประหารเซียน แล้วกระโดดลงไปทันที สู้ๆที่ตกลงไปในแท่นประหารเซียน ก็ได้รับการปลดผนึกตรงหน้าผาก นางจึงรู้ว่าที่จริงแล้วนางก็คือไปเฉียนจิ้งจอกเก้าหาง เป็นเทพธิดาที่ได้ผ่านด่านเคราะห์ แล้วจึงเลื่อนขั้นเทพไปอีกหนึ่งขั้น นางตกลงไปที่ป่าท้อของเทพเจ๋อเหยียน ด้วยด่านเคราะห์ที่ผ่านมาเจ็บช้ำระกำใจ นางจึงขอยาลืมเลือนเพื่อลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้นใน3 ปีที่ผ่านมา ผ่านไป300 ปี เทพสมุทรแห่งทะเลบุรพาจัดงานเลี้ยงฉลองบุตรชายอายุครบ1 เดือน ไปเฉียนกับเย่หัวก็มาพบกันในงาน ซึ่งก็มีอาหลีเรียกท่านพ่อและท่านแม่ จนทั้งสองก็ได้สนทนากัน อีกทั้งทั้งคู่ก็ยังเป็นคู่หมั้นกันเพียงแต่ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนเท่านั้น เย่หัวนั้นเพิ่งจะเกิดรอยยิ้มขึ้นเป็นครั้งแรกใน300 ปีที่ผ่านมา เพราะเขาเพิ่งรู้ว่า ซู่ซู่และไปเฉียนก็คือคนเดียวกัน หลังจากงานเลี้ยงเสร็จสิ้นไปแล้ว ไปเฉียนเมื่อกลับมายังถ้ำจิ้งจอกชิงชิว ก็ให้แปลกใจว่าทั้งอาหลีและเยี่ยหัว ต่างก็ย้ายมาอยู่ในถ้ำของนาง และยังทำกับข้าวให้นางกินอีกด้วย อยู่ด้วยกันมาอีกหลายวัน นางก็ต้องออกจากถ้ำเพื่อไปช่วยคนผู้หนึ่งให้ผ่านด่านเคราะห์ในโลกมนุษย์ แต่เยี่ยหัวก็เตือนนางว่าให้ระวังว่าด่านเคราะห์ในครั้งนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการผ่านด่านเคราะห์ของมหาเทพตงหัว ตงหัวลงมาที่โลกมนุษย์เพื่อสัมผัสการเกิดแก่เจ็บตาย สัมผัสรักจำพราก อาฆาต พลาดหวัง ความทุกข์ ให้นางระวังอย่าได้ทำอะไรให้มีผลต่อมหาเทพ ไปเฉียนรู้จักมหาเทพตงหัว เพราะหลานสาวของนางเฟิ่งจิ่วจิ้งจอกแดงน้อย หลงรักมหาเทพอย่างลุ่มหลง ซึ่งเฟิ่งจิ่วก็ได้ร่วมตอบแทนคุณในการผ่านด่านเคราะห์ในครั้งนี้อีกด้วย ตอนนี้นางกลับจากโลกมนุษย์ก็พบว่าร่างของอาจารย์ของนางม่อเยียนกับอาหลีลูกชาย ถูกพวกอสูรลักพาตัวไปเพื่อไปต่อชีวิตให้บุตรของราชาอสูร นางและเยี่ยหัวก็ได้ไปช่วยกลับมาจนได้ ไปเฉียนพาอาจารย์ไปเก็บไว้ในถ้ำน้ำแข็งเพื่อรักษาร่างไว้ นางจำได้ว่าอาจารย์ม่อเยียนเป็นเทพสงครามและดนตรีแห่งคุนหลุนซี ในครั้งที่นางเป็นศิษย์คนที่ 17 ของอาจารย์ อาจารย์ปกป้องคุ้มครองนางตามใจนางทุกอย่าง ยามเจ็บไข้ได้ป่วย บางครั้งก็ยังดูแลนางด้วยตนเอง ในครั้งที่สู้รบกับราชาอสูรฉิงชาง ก็เหลือแต่ร่าง วิญญาณกลับแตกกระจายไป ราชาอสูรถูกผนึกไว้ในระฆังจักรพรรดิบุรพา นางจึงขโมยร่างของอาจารย์มาเก็บไว้ในถ้ำน้ำแข็ง และใช้เลือดจากหัวใจของนางเลี้ยงร่างของอาจารย์ไว้ไม่ให้สลาย นางคิดจะตายไปพร้อมกับอาจารย์ แต่แล้วมารดาของนางก็ถ่ายพลังที่ฝึกปรือมาให้กับนางครึ่งหนึ่ง จึงรักษาชีวิตมาได้ ไปเชียนบาดเจ็บจากการสู้รบกับเผ่าอสูร เย่หัวจึงให้นางขึ้นไปแช่น้ำบนสวรรค์ที่สามารถรักษาบาดเจ็บได้ หลายคนต้องตกใจกับใบหน้าของนางที่เหมือนสู้ๆมารดาของอหลีผู้นั้น โดยเฉพาะสู้จินที่หลงรักเย่หัว ก็เข้ามาพูดยุยงให้นางแตกแยกกับเย่หัว ซึ่งไปเฉียนก็มองออกตั้งแต่แรก สู้จินเรียกพี่เรียกน้องกับไปเฉียน ไปเฉียนจึงบอกว่าบิดามารดาของนางมีลูกสาวเพียงคนเดียว ไม่ได้มีพี่สาวหรือน้องสาวอื่นอีก ดังนั้นให้สู้จินเรียกนางว่าซ่างเสินหรือก็คือท่านเทพนั่นเอง สาวใช้ข้างกายของไปเฉียน ผู้ที่เคยเป็นอดีตรับใช้ให้กับสู้ๆก็เล่าให้นางฟังว่า มารดาของเย่หัวบอกว่าที่เย่หัวทำท่าไม่สนใจสู้ๆไม่ใช่ไม่รัก เพียงแต่ตบตาหรือซ่อนเร้น ไม่ให้นางเป็นที่สนใจ นางจะได้ปลอดภัย แต่สุดท้ายกลับถูกสู้จินทำร้ายจนได้ ตอนที่สู้สู้กระโดดลงไปในแท่นประหารเซียนนั้นเยี่ยหัวก็กระโดดตามลงไปด้วยเช่นกัน เขาได้รับบาดเจ็บ หมดอาลัยตายอยากต่อชีวิต แม้แต่ลูกก็ไม่สนใจขังตัวเองอยู่ในตำหนักเพียงลำพัง แม้เทียนจินช่วยเขาไว้ได้ แต่เขาก็สูญเสียพลังปราณไปมากมาย เทียนจินต้องถ่ายพลังปราณเพื่อช่วยเหลือเขา ส่วนสู้จินตัวต้นเหตุนั้น เยี่ยหัวกลับใช้กระบี่แทงนางที่อก แต่ก็ไม่สังหารนาง เพราะดวงตาของสู้สู้ยังอยู่ในเบ้าตาของนาง เขาจึงเก็บชีวิตของนางไว้เป็นกระปุกใส่ดวงตาของสู้สู้ วันหนึ่ง เทพเจ๋อเหยียนแห่งป่าท้อก็มาบอกนางว่าได้พบเศษเสี้ยววิญญาณของม่อเยียนอาจารย์ของนางแล้ว เมื่อวิญญาณรวมตัวจะมีพลัง จะสามารถกลับเข้าร่างเดิมได้ นางดีใจจนร้องไห้ออกมา เยี่ยหัวเมื่อรู้ว่านางจากไปเพื่อรักษาอาจารย์ เขาจึงตามนางไป เห็นนางทุ่มเทรักษาอาจารย์ก็ถามนางว่า ในใจของนางนอกจากอาจารย์แล้วยังมีเขาอยู่ในหัวใจหรือไม่ นางจึงบอกว่าพันธะมั่นของเรานี้ยังคงยกเลิกเสียเถิด ที่กล่าวเช่นนี้ก็เพราะไม่อยากเป็นภาระของเขา แต่เขากลับคิดว่านางไม่รัก นางมีเพียงอาจารย์ในหัวใจเท่านั้น ไปเฉียนก็ออกปากขอยืมตะเกียงประสานวิญญาณจากสวรรค์จากเขาอีกด้วย เขารับปากและจากไปด้วยความหมองไหม้ไร้ชีวิตจิตใจ กล่าวถึงพี่ชายคนที่สี่ของไปเฉียนชื่อว่าไปเจิน เขาก็บอกกับนางว่าเยี่ยหัวบอกรักนาง แต่นางไม่รู้สึกตื่นเต้น เพราะนางเป็นคนมีความรู้สึกช้า เป็นคนบ้องตื้น ที่แสดงออกเหมือนจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ก็เพราะว่าตกหลุมรักเขานั่นแหละ การหงุดหงิดเรื่องสู้จิน ก็เพราะว่าหึงหวง นางจึงคิดว่าที่แท้นี่คือการหึงหวงดอกหรือนี่ ไปเจินจึงบอกว่าความรู้สึกช้าจริงๆ ไปเฉียนไปบนสวรรค์เพื่อขอยืมตะเกียงประสานวิญญาณจากเยี่ยหัว เยี่ยหัวดื่มเหล้าเมามายอยู่ เยี่ยหัวเมื่อให้นางยืมตะเกียงแล้ว ไปเฉียนก็ถามว่าท่านต้องการอะไรหรือไม่ เมื่อเยี่ยหัวบอกว่าข้าต้องการเจ้า นางจึงถามเขาต่อว่าต้องการร่วมอภิรมย์กับข้าหรือ แล้วคืนนั้นทั้งสองก็ได้ร่วมอภิรมย์กัน เยี่ยหัวได้รับบาดเจ็บในการหลอมยาให้กับไปเฉียนเพื่อช่วยม่อเยียน นางได้นำยารักษาเศษเสี้ยววิญญาณนั้นแล้ว ก็ขึ้นมาสวรรค์เพื่อดูแลและอยู่เป็นเพื่อนกับเขา และก็บอกเขาว่าแต่งงานกันเถอะ เขาดีใจมาก บอกว่า รออีก2 เดือนเขาต้องลงไปโลกมนุษย์เพื่อผ่านด่านเคราะห์แล้วจะกลับมาแต่งงานกับนาง ตอนนี้ม่อเยียนฟื้นคืนชีวิตแล้วนางดีใจมาก เทพเจ๋อเหยียนที่นั่งข้างๆก็บอกว่ามีผู้ที่หน้าตาคล้ายม่อเยียนซึ่งตอนนี้เป็นคู่หมั้นของไปเฉียนม่อเยียนชะงักไปสักครู่และบอกว่าน้องชายฝาแฝดของข้าถูกเจ้าล่อลวงไปเช่นนี้เสียแล้ว ม่อเยียนก็กลับไปคุนหลุนซีเพื่อเก็บตัว ปิดด่านรักษาตัวต่อไป วันหนึ่งไปเฉียนดื่มเหล้าแล้วทำให้ตะเกียงประสานวิญญาณบนหัวเตียงแตกนางจึงจำอดีตได้ว่าเมื่อ500 ปีก่อนราชาอสูรฉิงชางทลายระฆังที่ขังเขาไว้แต่ไปเฉียนก็ทุ่มเทพลังกักขังเขาไว้ได้อีกครั้งราชาอสูรจึงผนึกนางไว้แล้วส่งไปโลกมนุษย์เพื่อผ่านด่านเคราะห์นางสูญเสียหัวใจสูญเสียดวงตา อ้างว้างเดียวดายความขมขื่นจากอดีตก็ถาโถมเข้าสู่ใจของนางนางคิดว่าหากยังคลายปมอันนี้มิได้ก็มิอาจแต่งงานกับเขาได้ ไปเฉียนกลับขึ้นไปบนสวรรค์ไปพบสู้จินแล้วถามสู้จินว่าดวงตาของข้าที่อยู่ในเบ้าตาของเจ้าใช้มา300 ปีแล้วเป็นอย่างไรบ้างสู้จินตกใจมากไปเฉียนจึงควักดวงตาของสู้จินแล้วนำไปให้เทพเจ๋อเหยียนเปลี่ยนดวงตาให้กับนางเหมือนเดิม ครั้นเมื่อเยี่ยหัวกลับมาจากผ่านด่านเคราะห์ในโลกมนุษย์เขารอนางอยู่หน้าถ้ำชิงชิว7 วัน 7 คืนนางก็ไม่พบและบอกว่าจะไปถอนหมั้น แต่แล้วก็ปรากฏว่ามีเสียงระฆังที่ปิดผนึกจอมมารสั่นไหวอีกครั้งนางจึงไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องรักแล้วมุ่งหน้าไปที่แม่น้ำรั่วสุยเย่หัวขี่เมฆตามไปเช่นกันเย่หัวใช้ของวิเศษมัดนางไว้ส่วนตัวเขาเองก็ตรงเข้าจัดการกับราชาอสูรฉิงชางฉิงชางนั้นยังบาดเจ็บไม่หายจากการต่อสู้เมื่อ500 ปีก่อนจึงพ่ายแพ้ให้กับเย่หัวแต่เย่หัวก็ถูกอำนาจแห่งระฆังจักรพรรดิบุรพาทำร้ายจนบอบช้ำไปทั้งตัวจึงทำให้ของวิเศษที่มัดอยู่บนตัวไปเฉียนหลุดออกนางจึงใช้พัดหยกคุนหลุนเข้าช่วยเย่หัวต่อต้านอำนาจระฆังเมื่อทุกอย่างสงบแล้วร่างของเย่หัวก็หมดแรงลงนางเข้าไปรับร่างของเขาไว้มาแนบอกร้องไห้ปานจะขาดใจตายนางจึงรู้ว่าความรักที่แท้แล้วเป็นอย่างไรส่วนเขาก็แน่นิ่งไป ไปเฉียนกอดศพไว้7 วันไม่มีใครเข้าใกล้นางได้พอวันที่8ม่อเยียนจึงออกมาจากคุนหลุนซีและบอกนางว่าต่อลงศพ1ใบให้เย่หัวให้เขาจากไปได้ดีสักหน่อยเถิดศพนั้นถูกชาวสวรรค์นำไปผนึกไว้ในโลงน้ำแข็งแก้วผลึกนิลและนำไปไว้ที่ทะเลไร้นิวรณ์ส่วนตัวนางได้เพียงเสื้อผ้าของเขา นางจึงนำไปไว้ใกล้ๆปากทางเข้าถ้ำชิงชิวทำเป็นป้ายหลุมศพของเขา3 ปีผ่านไปไปเฉียนเพื่อลืมความทุกข์ในการที่ต้องสูญเสียเย่หัว นางจึงท่องไปในโลกมนุษย์ก็ได้ข่าวว่าเย่หัวที่ได้ดับสูญไปแล้วนั้นยังมีชีวิตอยู่ นางรีบขี่เมฆขึ้นสวรรค์ทันทีม่อเย็นก็กำลังจะไปตามหานางและแจ้งข่าวนี้พอดีม่อเย็นบอกว่าเย่หัวนั้นมีพลังเทพบิดรอยู่ในตัวเขาจึงทำให้หลับลึกเหมือนเสียชีวิต เมื่อเย่หัวรู้สึกตัวก็ไปที่ถ้ำชิงชิวแล้ว เมื่อนางได้ยินเช่นนั้นก็ขี่เมฆตามไปยังถ้ำชิงชิว นางมองไปยังชายชุดดำผู้หนึ่งกำลังใช้นิ้วมือเรียวยาวลูบป้ายหลุมศพที่นางฝังเสื้อผ้าของเย่หัว เมื่อเขาหันกลับมาและพบนาง เขายื่นมือมาหาพร้อมกับพูดว่าเฉียนเฉียนมานี่สิ นิยายเรื่องสามชาติสามภพตอนป่าท้อสิบหลี่ก็จบลงอย่างมีความสุข แต่ก็ยังมีภาคต่อจากเรื่องนี้ก็คือตอนลิขิตเหนือเขนย ซึ่งจะเป็นเรื่องราวความรักของนางจิ้งจอกแดงเก้าหางเฟิ่งจิ่ว ติดตามได้ในคลิปถัดไป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ